สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆครับผม วันนี้จะมาทำข้าวผัดกุนเชียงนะครับผม นี่ครับ นี่มีข้าวนะครับ มีกุนเชียง มี มีผักต่างๆนะครับผม แต่วันนี้ผมไม่ได้ผัดเองนะครับผม มีกุ๊ก มือขวา หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับผมโปรดติดตามนะครับ
ข้าวสวยนะคะ แล้วก็จะมีแครอท มีไข่ไก่นะคะ แล้วก็มีกุนเชียง แล้วก็หอมกระเทียมนะคะ จะมีกระเทียม น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสปรุงรสภูเขาทอง แล้วก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมของก่อนนะคะ อร่อยดี ใส่ผงนัวไป
น่ากินไหมครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อติดเพื่อ ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ